พี่พลอยครับอยากเข้าเรื่องเลยนะ
<laughs> ใจมันเต้นตุบตับตุบตับ
เรื่องความสัมพันธ์ของเรากับ
ค่ะ
เรา
แฟนวันนี้
ในวันนี้เรา
ในวันนี้ก็เลิกลากันไปแล้วค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ สักพักใหญ่แล้วค่ะใช่ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่พลอย
หนูพูดสั้นๆเลยแล้วกันนะคะ มันมีมือที่3ที่4 5 3แล้วกันจบที่3
ทางฝั่งเขา
ฝั่งเขาฝั่งหนูไม่มี
เออ
แล้วก็ มันเป็น เพื่อนเป็นน้องที่รู้จักกันมันเป็นคนในวงการมันเป็นน้องสาวอะไรเงี้ยแต่มันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วมันก็จบ
มัน พอเรารู้เรารับไม่ได้เลยใช่ไหมครับพี่พลอย
3 4 5มันน่าจะรับไม่ได้แล้วนะพี่
อันนี้คือ3 4
<laughs> มีใกล้ตัวด้วยค่ะ
ที่บอก 3 4 5
เรา
ค่ะ ไม่พูดถึงแล้วกันค่ะแค่นี้พอ
พี่พลอยครับ 3 4 5นี่คือโอกาสหรือว่าจำนวนคนครับ
แล้วแต่พี่จะคิดเลยค่ะ
พอพี่พลอยตอนที่เจออะไรแบบนั้นเรา
ครั้งแรกที่เราเจอเรารู้สึกยังไงกับ
ฮิวตัวเองยัง เราฮิวตัวเองยังไงอ่ะ
จุกค่ะ
อืม
จุกแต่ว่าคือพอไม่อยากพูดถึงแล้วอยากให้พูดถึงแค่นี้พอเพราะว่า ก็เหนื่อยกับอันนี้มาเหมือนกันค่ะ
แสดงว่า
แสดงว่าจบกันไม่ดีเลย
จบไม่ดีค่ะแต่ว่า ก็ยังมีถามไถ่ว่าเป็นยังไงแค่นั้นค่ะ
เราได้ถามเหตุผลไหมคะว่าทำไมถึงจะต้อง
ไม่อยากถามแล้วค่ะ
จริงๆจริงๆถามไถ่แสดงว่า
ไม่อยากถามแล้วค่ะ
ถามไถ่แสดงว่าเราก็ให้อภัยเขาหรือว่า
เรารู้จักกันมานานด้วยค่ะพอมันรู้จักกันมานานมันมีความผูกพันพอมันผูกพันเสร็จปุ๊บเราก็มีความที่มันก็ทักถามว่าเป็นยังไงแค่นั้นแต่เรื่องมันมีแค่นั้นค่ะ
สิ่งที่มันแบบเป็น
จริงๆว่าบางคนเขาจะเจอสิ่งนี้เขาจะแบบว่าตัดไปเลยแต่ทำไมเรายังใจกว้างที่จะให้สถานะเขา
ไปเลย
เราไม่ได้ให้ค่ะ <laughs> แค่ถามไถ่เฉยๆค่ะ
ไม่มีไม่สำหรับคนคนนั้นไม่ได้เรียกว่าเป็นอะไร
ไม่ได้ให้สถานะอะไรแล้ว
ไม่ค่ะ
ถ้าถามแบบขออนุญาตคือทุกวันนี้ยังเป็นเพื่อนกันได้ไหมครับหรือว่า
รู้จักกันดีกว่าค่ะ
แสดงว่าเขาเป็นคนเริ่มมาคุยกับเราแต่เราไม่ได้เป็นคนที่ ไปคุยกับเขาหมายถึงว่าเขามาคุยว่าเราเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอะไรอย่างนี้
ก็มีบ้างค่ะมีบ้างค่ะ มีถามบ้างนิดหน่อย
สิ่งที่มันเป็นฟางเส้นสุดท้ายสำหรับพี่พลอยอะครับมันคืออะไรอะคือก่อนหน้านี้เราให้โอกาสเขามาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
และอะไรที่มันเป็นฟางเส้นสุดท้ายแล้วที่เราแบบไม่ไหวแล้วจริงๆแล้วเรา
ก็พอมันมีช้ำรอยอ่ะมันก็ไม่ควรแล้วป่ะคะ การที่แบบว่าเหมือนเราให้โอกาส ครั้งที่1ครั้งที่2มันเยอะมากแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นเพราะแล้วมันก็เป็นเพราะคนใกล้ตัวด้วยใช่ไหมพี่พลอย ใกล้ตัวมาก
ประมาณนึง
เขามีคำอธิบายให้กับเรา ในวันที่เรา กลับมา
ไม่พูดแล้วกันค่ะแค่นี้ก็หนูว่าก็เละเทะเหมือนกันละ ใช่ค่ะ
แล้วพี่พลอยมีแบบ heal ใจตัวเองยังไงบ้าง
มีครอบครัวมีพี่สาวมีเพื่อนค่ะที่รักและคอย support ค่ะ
hurt หนัก
แล้วก็น้องแมวค่ะ
น้องแมวเยียวยาที่ดีที่สุด
หุยแมวคือดีที่สุดค่ะใช่ค่ะ
จริงๆเรารู้สึกว่าเราโดนเยอะเกินไปไหมครับเพราะว่าแค่ เรื่องมือสามก็ว่าหนักแต่ว่านี่คือทั้งคนใกล้ตัวด้วยสำหรับตัวเราเราถาม
หนูว่าหนักค่ะ
อืม
หนูว่าหนักเราเหมือนเราโดน ไม่พูดแล้วอะพอเราดีกว่ามันแรงมันแรง
เพราะหลายคนมองว่าเหมือนมันเป็นเหมือนหนังเรื่องนึงเหมือนพล็อตเรื่องเลย
ก็เป็นไปได้นะ
เออ
<chuckles>
ณวันนี้เรา move on จากตรงนั้นยังหรือว่าเรา
move แล้วค่ะ
มันนานแล้วใช่ไหม
move แล้ว สักพักแล้วค่ะสักพักแล้วค่ะ
อืม
จากเรื่องราวร้ายๆมันทำให้เรา move เร็วขึ้นไหมพี่พลอยแบบตัดขาด
เรามีน้องแมวช่วยได้เยอะเลยค่ะ <chuckles>
ไหนเขาบอกแมวฮิวใจเราแค่ไหน
อุ๊ยมันเป็นเหมือนเป็นแบบ healing อย่างหนึ่งเลยค่ะแบบน้องแมวอะแค่มันมานอนบนตัวแล้วมัน <groans> เงี้ยก็
คือมันถ่ายทอดพลังให้เราเหรอ
เออแบบ <groans> แม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> เออที่เพราะสำหรับพลอยคือแค่นั้นโอเคแล้วก็เพื่อนๆที่คอย
เออ
take care ถามไถ่อยู่เรื่อยๆค่ะ
นะ
สำหรับพลอยโอเคมาก
แล้วพอเจอเรื่องอะไรแบบเนี้ยเรา
มุมมองความรักเรา
เปลี่ยนไปเลยปะ
เออมุมความรัก
กับความรักของเรา
ต้องกลับมารักตัวเองเยอะๆค่ะ
อืมอืมอืม
ใช่ค่ะไม่ต้องไปให้ความรักกับคนอื่นก่อนแล้วค่ะให้ความรักกับเราก่อน
เออ แสดงว่าเธอแกร่งขึ้นมากจาก
อืม
สุด
วันนั้น
สุดๆแล้วค่ะตอนนี้
อืม
ตอนนี้คือจะไม่เปิดแล้ว
ไม่เปิดอะไรเปิดสิ
อ๋อ
ว้าย เปิดสิ
เออ
โสดแล้วแบบจีบได้อะไรอย่างงี้ประมาณนี้
โอ๊ยได้เลย
อะไรมีสเปคหรืออะไรอย่างเงี้ยมันยังไงบ้างไหมคะ
คือสำหรับพลอยจริงๆแล้วใครก็ได้ค่ะที่ดูแล take care แล้วก็ให้กำลังใจกันและกันช่วยกัน
เออ
พอแล้วค่ะ
เครื่องสแกนที่ดีที่สุดสำหรับคุณพลอยคืออะไรคะ
เพื่อนค่ะ
อ่า
ไม่ใช่
สแกนเนอร์คือเพื่อนเลยค่ะ
เออ
แนะนำได้ไหมคะ
เพื่อนแนะนำได้ค่ะใช่
อย่าง
จริงๆเราคุยกับคุณพี่เราไหมเพราะว่าคุณพี่เราก็
เออ
เราไม่ค่อยคุยแต่คุณพี่จะไปสืบมาซึ่งพอมันสืบมาโอเครู้แล้วใช่ป่ะได้โอเค
สืบ อ๋อ
จริงเหรอ
ไม่ได้บอกพี่คริสไม่ได้เล่า
ซึ่งของพี่คริสก็หนูก็ต้องไปสืบมาเหมือนกัน
เออ
เพราะว่ามันจะมีความก้ำกึ่งว่าแบบเราไม่ควรบอกกัน
เออเออ
จริงเหรอ
ใช่สองพี่น้องมันจะเป็นแบบมันเขินมันไม่กล้าบอกกันอะไรเงี้ย
เออ
เออ
แต่ใจจริงอยากเล่าให้พี่สาว
อยากเล่าแต่มันเสียหน้ามันเลยไม่ค่อยอยากเล่า
อ๋อ
แต่พี่กิ๊กเขาก็ให้กำลังใจใช่ไหม
ใช่ค่ะซึ่งเขาก็บอกว่าดีแล้วเราทำดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ย
แต่นะวันนี้คือก็โสดด้วยกันทั้งคู่เหมือนกัน
ใช่ จับมือกันไปเลยค่ะ
โอ้
มีคำไหนที่แบบว่า
สาวโสด
พี่มุกแบบ move on สำหรับตัวเองบอกตัวเองไหมคะในวันที่เราแบบ
รู้สึกว่าเออฉันต้องแบบว่า
จะต้องเข้ม
อย่าไปจมปากกับเรื่อง
อุ้ยพี่เอาจริงนะหนูว่าการ healing เป็นสิ่งที่ยากมากๆค่ะแต่ว่า ถ้าเราปรับ mindset อะไรได้แล้วอะ เราก็จะ move forward ได้
อา
คือมันจะแบบ strong ด้วยตัวมันเองทันที ถ้าเรา once ที่เราคิดได้อะคือมันตัดได้เลยค่ะ
อืมแสดงว่าตามที่
ทุกวันนี้ใช้คำว่า move on ได้แล้ว
move on ได้แล้วค่ะ
ก็คือตามที่พี่ออยบอกคือเจ็บให้สุดและหยุดด้วยตัวเอง
มันแรงตรงนี้
มันแรงตรงนี้
เพราะพี่อ้อยพี่ฉอดบอกไง
มันแรงตรงนี้
อยากจะบอกอะไรกับคนที่อาจจะเจอเรื่องราวเหมือนเรา
ว่า เรื่องราวแบบ
โอ้โฮ
ให้เขาทำอย่างไร
เอาจริงๆนะคะ อยู่กับตัวเองให้มากที่สุด เข้าใจตัวเองให้มากที่สุด อยู่กับเพื่อนและเข้าใจ ว่าเราทำดีที่สุดแล้ว คนนี้อาจจะไม่ใช่คนของเรา แต่เราจะเจอคนที่ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ประสบการณ์ครั้งนี้มันสอนอะไรเราบ้าง
มันทุกแบบ คือมันสอนประมาณนึงค่ะ แต่ว่ามันสอนให้เรากลับมามองตัวเองให้มากขึ้นค่ะ ให้รักตัวเองมากขึ้น ให้เราใส่ใจกับตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าไว้ใจคนได้ง่ายขนาด
นี่พี่พลอยกลัวไหมคะว่าหลังจากข่าวออกไปแล้วชาวเน็ตเขาจะช่วยขุดว่า
ใครยังไงเป็นใคร
แล้วแต่เลยค่ะ
เต็มที่เลย
เออเต็มที่เลย
เอาเลยค่ะ
เออ
โอเค
โอเคขอบคุณ
โอเค
เอาเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณค่ะ
ตรงชื่อเรื่อง
พลอย
ขอบคุณนะ ขอบคุณ
เลย